Just relax and close your eyes. I'm not warm for long. Follow, follow, hey, hey, follow me. We take the last leave the others longing. You don't need to leave if you got your own way out, got your own way figured out. But call me when you come around, 'cause I know the time of our lives.
บางบัวทองเอ้ยไม่ใช่ไอ้บางใหญ่ครับ
แถวบางใหญ่
ลง
อืม
โรงเรียนครับไปซ่อมแซมโรงเรียน
อ๋อซ่อมแซมโรงเรียนใช่ป่ะ อ๋อโอเคเดี๋ยวเราก็ดูฮะทางก็ค่อนข้างจะลำบากนิดหน่อยเพราะว่าถนนเนี่ยจะไม่ค่อยดีหลังจากน้ำท่วมเนี่ยรู้สึกว่าผิวถนนทางจราจรเนี่ยจะแย่มากฮะ
ก็
อืม วันนี้อะไรนะวันนี้เรามาเอาอะไรบ้างนะ
เอาของมาสนับสนุน ในการซ่อมแซมโรงเรียนนะครับ
อืมก็
เป็นตัวยิงดีเวต
อ่า
ที่ที่จะต้องใช้งานนะครับ
อืม
ก็
ก็ต้องมาให้ถึงสถานที่จริงเลย
ใช่ ใช่
<laughs> แล้วก็มีเสื้อมาให้น้องๆจะได้ใส่ ไว้เวลากันเปื้อนหน่อยนะครับ
อ่า ก็พอดีอาจารย์ก็แจ้งข่าวมาครับ ว่าจะมาซ่อมแซมโรงเรียนเราก็ รุ่นหกห้าเห็นว่า เป็นสิ่งที่ดีครับเราก็ สนับสนุนในสิ่งที่เราสนับสนุนได้ครับ
อืม
แล้วก็มาเยี่ยม มากับเพื่อนมี่นะครับ
ครับ ครับ ตอนนี้เราก็น่าจะถึง location
ใช่ครับ
ที่พวกน้องๆมาช่วยซ่อมแซมอาคารเรียนให้กับโรงเรียนที่นี่นะฮะ ชื่อโรงเรียนอะไรนะครับแบน
ชื่อโรงเรียนบ้านดอนตะลุมพุกครับ
อ๋อ บ้านดอนตะลมบก
อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี
ครับ ก็ผมเห็นน้องๆไม่แน่ใจนะว่า ใช่รุ่นน้องเราหรือเปล่า
ทาสีกันอยู่ครับ
กำลังทาสีตรงนี้อยู่นะฮะ
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวเราจะเข้ากันไปข้างในฮะ
มีรายการทีวีมาถ่ายด้วยดีกว่า
นะ โอ้ก็วันนี้เราก็มาดูภารกิจนะฮะ ก็จะมีหลายกลุ่มนะฮะ
มีดารามาด้วยเออ
มีกลุ่มพวก เอ่อน้องๆ พวกดารุงดารานะฮะ มาร่วมกิจกรรมซ่อมแซมให้กับเอ่อโรงเรียนที่นี่นะฮะ
ใช่ ใช่
ร่วมกับกองทัพบกนะฮะ ก็จะมีมากันหลายกลุ่มนะฮะ ที่ว่ามาช่วยกับโรงเรียนเราครับผมอ้าวอาจารย์
สวัสดีครับ
เจอแล้วอาจารย์
สวัสดีครับ ครับผม
โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อนค่ะ
เดี๋ยว
ก็บังเอิญเราก็
ก็อาจารย์ก็ขอเรื่องของดีเวทที่จะมา
มาทางนี้ก็ได้ค่ะ
ได้
ไหนครับ
เดี๋ยวจะได้
ไป ลองไปดูนะฮะ อ้าว
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มอบรีเวทหน่อยได้ไหม
ตอนนี้ก็เป็นกลุ่มอาจารย์นะฮะ
แล้วมาเป็น
โอ้
ที่มามาช่วยเหลือโรงเรียนนะครับ
ก็เห็นอาจารย์แขกแกโทรไปหาแล้วบอกว่า
ครับ
ครับไม่เป็นไรไม่
ยังไง
ขอรีเวท
เป็นไร
ครับ
พร้อมที่ยิง
ได้ครับ
ครับผม
อ่ะถ่ายรูปไว้เลยลูก
ไปถ่ายหน้าไว้หน่อยแล้ว
ครับครับครับ
ถ่ายรูปเลย น้ำดื่มหกห้า
อ๋ออ๋อคนนี้เองเหรอ
คนน่ารัก
พวกหกห้าทำน้ำ
ครับ
ไปหลายหลายลิตรแล้ว
ครับ
หลายนิดแล้ว
ไม่รู้ว่าเป็นคนนี้
เดี๋ยว
<laughs> ไม่วันดีเราก็เห็นน้องก็ทาสีแล้วก็เสื้อเนี่ย รู้สึกว่าจะอะไรนะ จะเลอะเสื้อเดี๋ยวเราเอาเสื้อมาให้นะฮะ
มีน้องมาทั้งหมดยี่สิบห้าคนค่ะ
ของน้องๆยี่สิบห้าแต่
อยู่ทางนู้นด้วยค่ะ
เราไม่รู้ว่ามากี่คนเรามาแค่สิบเอง
อยู่ทางนู้นได้จะให้พาทัวร์ไหมมาไปด้วยกันก็ได้ค่ะ
อ่าไหนฮะ อ๋อเดี๋ยวไปทางโน้นนะฮะเดี๋ยวเราไปถ่าย
เราไปถ่ายน้องทำงาน
ถ่ายนู่นหน่อย
มาไปถ่ายน้องคือ
ครับ เดี๋ยวเราเราจะไปดูพวกน้องๆนะฮะ
งานงานจะมีอยู่หลายส่วนนะคะ มีส่วนของทาสีตึกนะ
ครับ
แล้วก็มีส่วนที่ทำโรงเห็ดนะคะ แล้วก็มีทำที่หมักน้ำ
ครับ ครับ
น้ำน้ำชีว
ครับ อ๋อตอนนี้นะฮะเราก็มาดูพวกน้องๆว่าเขามาช่วยเหลือโรงเรียนนะฮะเขาทำอะไรกันอยู่รู้สึกว่าแถวนี้ก็จะทำโรงเพาะเห็ดนะฮะให้กับเด็ก ประถมเดี๋ยวเราไปดูครับมีน้องใครบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาแจกเสื้อด้วยฮะเสื้อตัวนี้ฮะให้น้องๆเขาใส่แล้วก็เพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับโรงเรียนเรานะฮะก็ผมมองว่าอย่างน้อยเราก็ได้มาช่วยแค่นิดๆหน่อยๆก็เป็นกำลังใจให้กับน้องครับ
โอเค อันนี้อะไรนะครับอุเทนถวายอาสาใช่ไหมครับ
ใช่ครับอุเทนถวายอาสาครับเข้ามาดู อันนี้เป็นโรงเห็ดนะดูดูเนี่ยที่น้องก็ทำอยู่
มี
น้องทำโครงอยู่ที่
นี่รุ่นไหนฮะเนี่ย รุ่นไหนครับ ฮะแปดศูนย์เหมือนกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ไม่ต้องถามเนาะ
ไม่ต้องถามรู้อยู่แล้ว
ไม่ต้องถามนะเพราะว่า
<laughs>
ก็ด้านหลังนะคะ
จะมีอะไรทาสีพวกน้องๆอีกอีกกลุ่มหนึ่ง
อ่ะ น้องๆเรานี่แหละทาสีด้านหลังนะพี่
อ๋อครับครับครับ
น้องเจ้าเบียร์ในสโมสร
อ๋อครับ
กลุ่ม
อ๋อค่ะ
ครับ
เขาเป็นกลุ่มกลุ่มรักอุเทน
กลุ่มรักอุเทนพี่ก็รักด้วยพี่ก็เป็นกลุ่มรักอุเทน
ช่วยทำ ช่วยทำกิจกรรม
<laughs> นี่ก็เป็นกลุ่มรักจุฬา
รักจุฬาเอ้ยพี่อยู่ข้างๆเราคณะติดกันพี่สถาปัตย์
<laughs> ครับผม ครับผมแล้ววันนี้คือมาทำเนี่ยมาร่วมกันหลาย ๆ ฝ่ายเลยใช่ไหมครับมีมีหน่วยงานทั้งเอ่อจุฬาลงกรณ์กองทัพบกก็มีกลุ่มอุเทนถวายอาสามานะฮะแล้วก็มีใครนอกเหนือจากนี้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีกองทัพบกมีอุเทนถวายแล้วก็มีแล้วก็มีคนในชุมชนนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีทีวีทันเดอร์เป็นคนทำงาน
อ๋อทีวีทันเดอร์ผมเห็นกลุ่มเอ่อพวกกลุ่มอะไรอะดาราก็อยู่นั่นอยู่อ๋อ
ดาราใช่ใช่ค่ะก็คือทีวีทันเดอร์คนดำเนินการก็คือทีวีทันเดอร์
ก็เป็นกลุ่มทีวีทันเดอร์ อ๋อครับผม
ค่ะ
เขาก็เรียนสถาปัตย์
ครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
โหโชคดีนะคะแล้วได้เป็นสถาปนิกไหมคะ
ครับ เป็นฮะเนี่ยเดี๋ยวพอเสร็จจากนี้ผมต้องไปประชุมงานต่อนะฮะ
ค่ะพี่พี่ไม่ได้เป็นค่ะ นะคะพี่ไม่ได้เป็นค่ะพี่โชคไม่ดีค่ะ
<laughs> ครับผม
นายก
อ๋อ นี่ก็เป็นพวกน้องๆกลุ่มหนึ่งนะฮะที่มาช่วยอยู่ตรงนี้ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
ทำราวบันได
ทำราวบันไดอยู่
ทำไม้ทำเป็นไม้
อ๋อ อ๋อ
อันนี้มันถูกหมดเลยใช่ไหมโดนน้ำ
ครับ อ้าวแล้วน้องนี่ทำอะไรกันอยู่ฮะ <laughs> ทำราว
สวยด้านสวย นี่สวย สวยบันได ลองเดินดูก็ไม่รู้ว่ามีอะไร ต้องลองเดินดู
เข้ามา
มีกลุ่มดาราครับ
ทำรายการช่วยกับพวกน้องๆเขาด้วยฮะ
ครับมีกลุ่มดารา
ครับผม
ทีวีทันเดอร์
อ๋อกลุ่มทีวีทันเดอร์นะฮะ ก็เป็นรายการหนึ่งฮะที่ช่วยเหลือสังคมนะฮะ
ก็มีดารา
ตอนนี้ก็จะมีเอ่อผู้เข้ารายการเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพวก เอ่อคุณแจ็คนะฮะ
แจ็ค
แจ็คแจ็คอะไรนะ
แจ็ค
แฟนฉัน
แจ็ค แจ็คแฟนฉัน
เออ
แท็กพลันยู
แท็กวรันยูนะฮะ
แล้วก็มีจ้าจ๋า
อ๋อครับ ก็ดีครับ
ก็ดีครับรุ่นน้องเรามาร่วมร่วมกิจกรรมกัน
ช่วยเหลือสังคมกันครับ ครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นพวกน้องผู้หญิงนะฮะของโรงเรียนเรา ก็มาช่วยกันทาสีนะฮะ ดูนะครับนี่ทาอย่างประณีตมากเลยครับก็จะมีหลายกลุ่มนะฮะมองไปด้านโน้นด้วยก็จะมีเด็กเราด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปฮะ มา <laughs> มาดูน้องก่อน พอดีเป็นเสื้อที่ทำจากกองทุนหกห้าไงฮะที่พวกผมเอ่อรวมกันแล้วก็เดี๋ยว มีตติ้ง ครับ
เสื้อ
ก็ไอ้ที่เราไปไปขอคนลงมาเนี่ยครับเราก็ทำเสื้อมาทำให้น้อง
โอเค
เพื่อนเพื่อน
ที่แจ้งเพื่อนๆไว้นะครับ ครับ โอเคอาจารย์เก็บไว้อีกสักตัวก็ได้ครับอาจารย์โม
เดี๋ยวอาจารย์ตกต่อ
เผื่อไว้ได้เปลี่ยนครับ
ครับ
คราวหน้าขอ
โอเค
เอ็กซ์ แอล กับ L นะ M เด็กตัวตัวใหญ่ๆนะ
ไม่ผมไม่รู้มันว่า
โอเค เออ
ผมมันมี เอ็กซ์ แอล ผมทำมาผมกลัวว่าน้องใส่ไม่ได้ผมนึกว่า
เดี๋ยวจะโกงกันเลย
เออเดี๋ยวต้องทำตัวใหญ่
เดี๋ยวเราดูว่าเออ ตัวใหญ่หน่อย
แต่บล็อกนี้โอเคครับไว้ใช้ไว้ใช้ได้ต่อต่อต่อไปเพราะว่าเพราะว่าเรา
แต่ของผมนี่ผมใส่ M นะ นี่ขนาดผมยัง M
นี่อันนี้ L อันนี้ L
มีตัวเนี้ยที่ว่าจะจะทำกันต่อ ครับกลุ่มรัก
ทำเผื่อตัวใหญ่แล้วดิ
ได้ได้ครับ
ตัวเล็ก
ก็เป็น L กับ เอ็กซ์ แอล แล้วกันนะครับได้ครับอาจารย์
ครับ
ก็
โอเค
วันนี้เรามอบหน้าที่ ฝากอาจารย์
อ่ะต่อ
แล้วเดี๋ยวเราไปประชุมงานกันต่อ
ต่อ
ก็ยังไงก็
วันนี้แวะมา
มาแค่นี้
ขอขอบคุณมากครับผม
ให้กำลังใจกันแหละ
ครับขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณมากครับ อาจารย์แขกเดี๋ยวเอาให้ใหม่ก็ได้นี่ให้พวกเด็กเอาไว้ใช้งานก่อน
ว่าให้น้องก่อนก็ได้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปให้
อืม
นี่ถ้าไม่พอก็จะแจก
ครับครับ ขอโทษนะครับ จากจากไหนครับ วันนี้ครับ
วันนี้อะคะมาเป็น จากไหนดีอะจากบ้านแล้วกัน
จาก ทีวีทันเดอร์ ครับ
ทีวีทันเดอร์ค่ะมา
เขามาทำอะไรกันนะฮะเนี่ย
ก็มาทาสีโรงเรียนค่ะสร้างนี่มีแผนว่าจะมาทาสีโรงเรียนใช่ไหมคะแล้วก็มาเอ่อปลูกแปลงเห็ดให้กับน้องๆนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็
ผมเห็นส้มอยู่แถวโน่นนะครับ
ซ่อนแถว
ครับ
ได้ไปดูไหมอะคะ
ครับไปดูแล้วพอดีผมทำรายการของอุเทนถวายอยู่นะฮะ
อ๋อจริงเหรอคะ
ครับผมก็จะเป็นเป็นอีกแนวหนึ่งนะฮะ ช่วยเหลือสังคมกัน ดีครับ ขอบคุณมากครับ ก็ ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านต่อ
ครับเดี๋ยวไปคุยงานต่อได้สัมภาษณ์ดารา
ไปคุยงาน
Shake off another failing attempt to put it all to bed. I got used to it. And you know why I'm taking offense to everything you said. And it's a perfect fit. And I don't ever seem to learn that stating my case won't make a dent. And we can twist each other's words to something resembles discontent.